รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้จะมี ห้า เหตุการณ์นะครับที่สำคัญ วันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎ และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคำว่าราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคอย่างพระราชาเลยนะใครที่ได้ยินอย่างนี้ก็คงมีความสุขชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์นะครับ วันที่ เก้า นะครับ เหตุการณ์ที่สอง เก้า สิงหาคมเนี่ยดาวพระอังคารจะมีการย้ายราศีเช่นกันนะครับ แล้วก็จะย้ายไปสู่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน และในวันที่ เก้า นี้นะครับ จะมีดาวพระเกตย้ายราศีด้วยนะครับ ไปอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งดวงดาวที่สำคัญ สอง ดวงนี้ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคทั้งคู่เลยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จากเดิมที่เป็นมหาจักรอยู่นะครับ แล้วก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี โดยเฉพาะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเติบโตก้าวหน้านะครับ หนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบ นะครับ ดาวพระพุธจะเสริฐนะครับ เข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วยนะ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะ เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลย ชาวลัคนากันและลัคนาเมถุนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยทีเดียวนะครับ และมีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องดาวมฤตยู นะแล้วไม่ได้ทำพิธีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาที่ผมได้ทำพิธีไปแล้วนะครับผมจะทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เราลงล่วงหน้ายังมีเวลาเพียงพอท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วอยากจะทำพิธีนะครับรับดาวมฤตยูให้เกิดความเป็นมงคลต่อชีวิตนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Open Down นะครับหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด เนี่ยจะมีการจัดงานประจำเดือนนะครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายเพลแด่พระสงฆ์เก้ารูปนะครับและร่วมรับฟังสัมโมทนียกถานะครับโดยพระครูปทุมภาวนาจารย์นะครับหรือพระอาจารย์วีระนนท์วีระนันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับก็ขอเชิญญาติธรรมทั้งหลายนะครับและผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับได้มาร่วมงานกันนะครับในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับมาถึงกันประมาณสัก เก้าโมงก็ได้นะครับที่จะมาร่วมงานนะครับก็มาถึงกันประมาณสัก เก้าโมงนะที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับมีที่จอดรถมากมายใครจะมาก็รบกวนลงทะเบียนกันไว้ด้วยจะได้ประเมินนะครับในเรื่องของโรงทานอาหารอะไรต่างๆนะครับให้เพียงพอกับทุกคนนะครับดวงในเดือนสิงหานี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธาเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสิงห์สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังโคจรอยู่ในภพวินาศแต่เป็นมหาจักรนะครับคำว่ามหาจักรเนี่ยในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็มีนิยามว่าเป็นการฟักตัวให้เป็นใหญ่นะครับ ฉะนั้นเชื่อว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ย อาจจะมีการวางแผนทำอะไรบางอย่างนะวางแผนทำอะไรเพื่ออนาคต วางแผนการเดินทาง วางแผนทำธุรกิจ วางแผนจัดการอะไรบางอย่างนะครับ ในทางโหราศาสตร์บอกจะฟักตัวให้เป็นใหญ่ แล้วพอกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับ วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวประจำตัวก็จะมาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนเอง เชื่อว่าหลังจากการฟักตัววางแผนจัดการบริหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเกิดความโดดเด่น เกิดความสำเร็จสมปรารถนาเป็นไปตามแผนนะครับ หลังวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนี้ เชื่อว่าชาวลัคนาสิงห์เนี่ย จะมีข่าวดีนะ เพราะว่าเกษตราธิบดีเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับ ฉะนั้นใครที่วางแผนทำอะไรอยู่ ให้เดินหน้าให้เต็มที่ เตรียมตัวรับความสำเร็จนะครับ หลังกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับ การเงินนะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับ เรียกว่าโคจรมาทับตัวเลย เงินทับตัวเป็นตำแหน่งอุจจาวิราชนะ เสร็จแล้วก็จะโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดหลังวันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับ ฉะนั้นเชื่อว่าการเงินของชาวลัคนาสิงห์ในเดือนนี้เนี่ยนะครับ จะมีเม็ดเงินไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางเลยนะ ทั้งการทำงานสิ่งที่เป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมอาชีพหลักนะ งานในหน้างานดีลลับต่างๆ งานช่วยงานเสริมอะไรเงี้ยนะครับ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเม็ดเงินทั้งสิ้นนะ รวมไปถึงใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ท่านมีโอกาสเสี่ยงโชคและประสบความสำเร็จได้ตลอดทั้งเดือน มีโอกาสใช้เงินเล็กไปตกเงินใหญ่ อย่างเงี้ยนะครับ พอได้เงินก้อนใหญ่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดของชาวลัคนาสิงห์นะครับ ในเดือนนี้ สัจจะ ต้องเป็นสัจจะนะ เราตกลงแบ่งเปอร์เซ็นต์ใครทำอะไรยังไงไว้แล้ว เมื่อเราสำเร็จแล้วเราต้องให้รวมไปถึงให้ทิปไปด้วย อย่างนี้จะยิ่งดีมากเลยนะครับ ใครที่มีเงินทอนเงินใต้โต๊ะต้องแบ่งผลประโยชน์กันให้ให้ทั่วถึง อย่างเงี้ยนะครับ บริวารก็จะมาเกื้อกูลทำให้การเงินของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ โอม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมา นะเมตตาจงมี ณกรุณาทุกที่ ณมั่งมีมั่งคั่ง ณมหารวยลุ่มหลง ณอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมา ณมหาเศรษฐีลือชา ณเรื่องลือระบือไกล ณสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายมตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ ไลน์ แอด Open Down
การลงทุนนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยสามารถเลือกลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับสามารถต่อยอดทำผลกำไรได้ดีเลย ใครที่สนใจลงทุนในหุ้นนะครับสามารถลงทุนทั้งระยะสั้นและระยะยาวเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสเลือกลงทุนกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ กลุ่ม infrastructure อุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมโลจิสติกอย่างเงี้ยนะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับคริปโตเคอเรนซีสามารถเลือกลงทุนได้ดีทั้งระยะสั้นและระยะยาวเช่นกันนะครับให้เลือกสกุลเงินยุโรปจีนรัสเซียนะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับใครที่สนใจธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจสร้างแบรนด์ให้เลือกลงทุนธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีล้ำๆเทคโนโลยีล้ำสมัย gadget ต่างๆเทคโนโลยีออนไลน์ system platform หรือเทคโนโลยีการสื่อสารหรืออะไรที่ใช้เฉพาะบุคคลนะครับอันนี้จะทำให้เกื้อกูลดวงชะตาในเรื่องของการลงทุนได้ดีมากนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระศุกร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์จะมีการโคจรเป็นราชาโชคนะครับรวมไปถึงมีดาวพระอังคารเข้าไปเป็นราชาโชคในเรือนการงานด้วยนะเชื่อว่าในเดือนนี้นะชาวลัคนาสิงห์ที่มีการวางแผนอะไรบางอย่างวางแผนจะเริ่มต้นธุรกิจวางแผนจะทำอะไรหรือจะเป็นนายหน้าจะช่วยทำอะไรต่างๆนะครับจะเกิดความสำเร็จได้โดยง่ายนะจะมีคนให้ความร่วมมือนะอิทธิพลของดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนสุภะนะแล้วมาถึงการงานเนี่ยนะครับก็จะมีคนให้ความร่วมมือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะมีคู่ค้าคู่เจรจามีบุคคลกลางมีบุคคลที่สามเข้ามาเสริมเข้ามาช่วยนะถ้าใครต้องการเจรจานะก็ให้เจรจาผ่านบุคคลที่สามเท่านั้นนะเพราะว่าสัจจะเป็นวินาศนะท่านไม่ต้องไปเจรจาเองชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับต้องมีคนกลางมีบุคคลที่สามเข้ามาช่วยเจรจา และจะช่วยให้งานสำเร็จสมปรารถนาด้วยง่ายนะครับ เนื่องจากว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นราชาโชคด้วยนะ ถ้าเราเจรจาในทางลับ เจรจาด้วยบุคคลที่สาม มันจะสำเร็จสมปรารถนานะครับ เช่นใครอยากจะต่อรองตำแหน่งงาน อาจจะคุยกับผู้ช่วยก่อน ยังไม่ต้องไปคุยกับหัวหน้าโดยตรง หรือใครที่ต้องการความช่วยเหลือจากใคร เราก็ต้องมีบุคคลที่สามนะครับ เข้ามาช่วยเป็นคู่เจรจา อย่างนี้จะสำเร็จได้ หรือถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็ไปจ้างบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาด้วยนะ เพื่อให้บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยเป็นคนกลางในการแมทชิ่งนะ ในการเชื่อมโยงในธุรกิจต่างๆนะครับ ถ้าเป็นพนักงานประจำนะครับ ก็อาศัยเพื่อนร่วมงานบุคคลที่สามเข้ามาเสริม อาศัยแนวคิดความคิดจากการประชุมร่วมกันอย่างนี้นะครับ จะทำให้เกิดความสำเร็จในงานได้โดยง่ายนะครับ
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตรงสาย ตรวจสอบญาณเทพญาณครูของตนเอง เชื่อมต่อประสิทธิกำลัง พลิกฟื้นชะตาแบบอัศจรรย์ฉับพลันทันใด จากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ถูก ทำให้ตรง ตามหลักวิชา โดยอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
ความรักนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ความรักหวานชื่นดีนะครับ บางคนอาจจะต้องห่างกันบ้าง ด้วยเหตุของงานการทำงาน แต่เราก็ใช้เทคโนโลยีออนไลน์นะ วิดีโอคุยกันให้เห็นหน้ากันเจอกันคุยกันทุกวันนะ สร้างความหวานชื่นให้กับคู่รักของตัวเองไปนะครับ ส่วนคนไม่มีคู่นะ ในเดือนนี้ท่านมีโอกาสได้เริ่มต้น ผูกสัมพันธ์กันอย่างลับๆก็ได้นะ เลือกคุยกันไปก่อนสนุกไปก่อนนะครับ คุยจากโลกออนไลน์ก็ได้ แอปหาคู่อะไรคุยกันไปก่อน แต่อย่าเพิ่งไปตัดสินใจเลือกนะครับ สุขภาพนะครับ ชาวลัคนาสิงห์ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกาย ระบบของเหลว ระบบความดันโลหิตต่างๆในร่างกายนะครับ ท่าน ท่านที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่แล้วนะครับท่านก็กินยาให้ดีควบคุมความดันให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้อาการมันกำเริบรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ในเดือนนี้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ย ให้จุดเทียนมงคลต่างๆ ถวายประทีปโคมไฟ ถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เสร็จแล้วก็อุทิศบุญ สามห้าแปด ใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่า สามห้าแปด คืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับ เลือกที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิต ดู อี พี ที่แปด นะครับ และก็ฝึกทำทุกวันนะครับ จะเกิดผลดีต่อดวงชะตานะครับ เลขมงคลนะครับ ผมเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลย ส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชค ท่านสามารถดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม กดที่ playlist นะครับ เลือกที่หมวดโชคลาภนะ จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทาย รายการโชคใหญ่เงินทับตัว ท่านดูเสร็จแล้วก็นำตัวเลขมา mix and match และนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับ ตัวเลขนะครับ หนึ่งสี่หกสามเก้า เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ คอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพ อย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเอง ให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับ คอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับ ตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์ เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ ใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับ ติดต่อที่ ไลน์ at Open Down หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับ ให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับ แล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวง เพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะ เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับ จะมีข้อมูลต่างๆนะ เพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะ เรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกัน และข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับ อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะ ข้อมูลมันจะเยอะกว่า แล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะ ใครจะหามนต์คาถา ใครจะดูวิธีปลุก ใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับ จะมีครบ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับ โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะ บทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆ เสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ จะมีอยู่ข้างในเลย ใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ